ครับเดี๋ยวเปิด stream แป๊บนึงนะครับ
ครับ
นะอันนี้ให้เปิดอีกเหรอ
ยัง
โอ้ชีวิต
กำลังลำอยู่นิดหน่อยครับสวัสดี
โอ้บ้านอย่างนี้ไม่น่ามีใครเอานะครับขอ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 ตัดก่อน ปึ๊บปึ๊บ อืม
ขอปิดหู test แป๊บนึงนะเปิดเปิดในแป๊บนึงนะครับ
เคเพื่อนเคเพื่อน ปึ๊บ ไหนเอาบ้านยังไงดีเดี๋ยวเพื่อน
ได้หมดนะครับจะหล่อผมอยู่ได้หมด
โอ้ ผมสร้างบ้านไม่ค่อย
ก็ไม่รู้มาครับบ้านจะสร้างไงดี
ผมสร้างบ้านไม่ค่อยตึงด้วยดิ น่าจะแบบว่างานประถมอยู่ครับไม่เป็นไรครับน่าจะชิวอยู่เพื่อนผมน่าจะอยู่ได้ ไปครับเดี๋ยวให้เขาปรับปรุงคนละโอ้มือละมือละ มือละครับจังหวะนี้ ขอไปนอนกันนะครับ เอ๊บเอ๊บ คุณคิมซีครับ คิมซี นอนนอนครับนี่นอนครับ แซ่แซ่แซ่ ผมว่าเหมือนว่าเขาจะไม่อยู่นะครับเหมือนเขาจะเหมือนครับเนี่ย
อืมนั่นเลยสิครับ
คนนี้ เก็บเลยกันแล้วกันนะเพื่อน ครับ โอ้นี่ก็กล่องแยกแร่เลยละกันนะแยกของแบบ ของแร่ละกันปุ๊บอืมโอเค โอ้โหแล้วบ้านคุณคุณมีทางนี้อีกอีกอีกหลังนะครับเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
ทางนี้คือคือฟาร์มเหรอครับ
ใช่ใช่ครับตอนนี้กำลังเผาพันธุ์แกะอยู่ครับ
ครับ โอ้แต่เราเคลียร์ถึง แนวเอาเอาเอาให้ถึงจุดนี้เลยดีปะหรือว่าไงดีวะเพื่อนช่วยช่วยคิดหน่อยดิ
เดี๋ยวตรงนู้นก็นะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยพื้นที่ว่างๆเนี่ย
ไม่ไม่เอาเอาแบบให้มันสุดขอบนี้เลยดีปะ เอามานอนดิอ๋อคุณคิมเขาบอกให้นอนไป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 นอนก่อนครับ
ฮะ
เอ๊บครับนอนครับคุณนาย ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ไม่ดูให้หน่อยเพื่อนว่าตรงว่าตรงนี้แบบเอาสุดเลยดีปะอย่างเงี้ย เอาปะ
ได้ได้ครับได้ครับ
อุ้ยโหรถขับมาเสียงดังๆแต่เอาไม้มันหายไปจริงนะครับคุณคุณนายไปตัดไม้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับน่าจะฟาร์มฟาร์มน่าจะแบบไม่ต้องทำแล้วครับ
ได้ได้ครับได้ครับ
เอ้ย อุ้ยเนื้อมันอาหารหมด กินกันครับอ่ะ โอเคครับตรงนั้น
<laughs>
<laughs> วอลลี่ครับตรงนั้น น่าจะวอลลี่จัดอ่าเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ดินตรงนั้นกันครับ อ๊บอ๊บ เดี๋ยวนะครับตรงนี้น่าจะแบบว่าไม่สวยครับเราต้องเอาออกไปก่อนครับ อ๊บอ๊บเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  น่าจะประมาณนี้นะครับ อืมเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้มันหายไปเลยดีก็ไม่เป็นไรงั้นเคลียร์ไปก่อนแล้วกันครับ ประมาณนี้ครับครับ ครับประมาณนี้แหละครับโอเคผมว่าน่าจะโอเคละ ครับครับผมก็ต้องใช้หัวสมองในการคิดทำบ้านนิดนึงนะครับแต่อาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับคนดูก็อย่าผิดหวังนะครับ เขาคงไม่คาดหวังนะครับว่า XYOU ทำบ้านอะไรก็ไม่รู้ครับ เออ โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เลื่อนมาไม่ค่อยดีครับโอ้ นี่ครับมาทางนี้ก็น่าจะทางเข้าบ้านในทางเข้าบ้านทางทางไหนดีวะ
แป๊บๆนะผมผมหาหาหาของครับ
ครับ ตัดไม้อยู่ครับ
นะครับ
ครับถือว่ารู้เรื่องดีครับคนนี้ อืมทางเข้าบ้านทางนี้ดีกว่า
เฮ้ย
เคลียร์ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวให้เปามาเคลียร์อีกทีแล้วกันถ้าเปาอยากทำไหนก็สร้างเลย หัวทีมนี้ก็ อันนี้เขาไม่อยู่นะครับเขามือ ผมทำบ้านก่อนครับ หลังเล็กๆน้อยๆครับของครอบครัวแล้วนะครับ เอ๊บเอ๊บอืมถือว่าโอเคอย่างนี้ถือว่าโอเคละ โอ้ ไม้พอแล้วครับเนี่ยคุณนาย
ครับนะครับสักครู่
ครับ
ฮัลโหลฮัลโหลไหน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 
ครับว่าไงครับ
ดูตีมให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ
โอ้ อันนี้เขาสร้างบ้านอยู่คนเดียวจริงเขาเปล่าครับเนี่ย
นี่ครับ ไม่ครับอยู่อยู่ด้วยกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณได้ถ้าแบบว่าเราไม่พอใจเดี๋ยวให้ให้ให้คุณเปามาสร้างให้ให้ใหม่ครับ
โอ้ ผมว่าผมไม่พอใจตั้งแต่คุณสร้างเกาะไปแล้วครับ
โอ้โห โหที่กรอบแบบว่าอันนี้ครับเด็กปหนึ่งปสองครับอันนี้ผมขอแบบพออยู่ได้ไง พออยู่ได้ก่อนไง ทางนี้ทางนี้เข้าบ้านแล้วกันทางนี้ทางหน้าบ้านแล้วกันเพื่อน ครับนี่ทางนี้น่าจะแบบ ประตู
User entered your channel.
อ้าวว่าไง
ไหนวะไอคลิปไม่เห็นมีเลย
ครับ
เกม
อ๋อใช่หรอ
นี่ครับประมาณนี้ครับ
ก็ติมไหนเนี่ย
นั่นเดี๋ยวดูให้ จะเตรียมอะไรเพจ เบาเหรอเบาเบามากปะ
เออ เบามาก
ฮัลโหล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 ครับ
อ๋อนี่นะครับ
ฮัลโหลดังขึ้นปะดังขึ้นปะดังขึ้นปะ
เอาก่อน
แล้วคุณคุณมาปูเอ้ยมาปูไว้พวกผมนะครับ
ฮะ ให้ผม
ผมขอ
โทษทีครับ
ปูเหรอครับ
นั่งขอนั่งริมเลใช่ไหมนะครับ
ครับขอขอนั่งนิวยอร์กชิวๆก่อนครับ
เฮ้ยผมอยากตกเบ็ดอะตกเบ็ดอะตกตกตกปลา
อ๋อคุณคุณต้องต้องหายายแมงมุมหรือเปล่า
โอ้แมงมุมมันอยู่ไหนเนี่ยโอ้
เจ๋งพัน เฮ้ยอันนึง
เฮ้ยอันปักไฟกัน
เอาถอดเอาถอดไปด้วย มุมน่ะเอาไปให้ไหมอุ้ย
มี
อุ้ย
มีกันนะ
มีมีตัวเดียวน่ะมีตัวนึงเอ้าเอ้าคิม
อะไรวะ
มันตีกูตกมาเลยมันตีมันตีกูตกถ้ำมาเลย
ไฟฟ้ามืดฟ้ามืด
อะไรนะ
เว้ย อืม อืม
ถ้าใครเอาไม้ติ๊กไปไหนหมดวะ
อืม หายละ มาครับ
เดี๋ยวนะฝนตกผีมันก็เกิดเลย
ครับผมนอนครับเอ้ยเอ้ย
เออ
เฮ้ยอ่าได้แครอท
เอ้ยผมผมผม ผมเห็นใครแบบปะทะกันอยู่ตรงนั้นครับ
เห็นเหรอ มาฝ่า
เว้ยเว้ยอ่ะคุณคุณไหนมาอ๋อเมียบังวิ่งมาครับอ๋อพี่ชายครับเพื่อนผมเอง เอา
เฮ้ยสวัสดีครับ
คุณคุณทำอะไรกันเนี่ย
เอาครับผม
ป่าครับ
มาครับนอนโอ้โหแป๊บเดียวตื่นเลยครับมาในเวลา ไหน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 ไม้อะไม้ขาวอะ
อ่านี่นี่นี่ครับนี่ครับ
เฮ้ยแมงมุมแมงมุม
นะ
เจ๊อุ้ยสองตัวเลยเฮ้ย
โอเคครับ
เหมือนเสกมา
จริงครับเหมือนรู้งาน
เหมือนเสกมาเลยอ่ะมานี่มา
เหมือนจะรู้งานครับ โอเคครับตอนนี้เราได้มาสามสองเอ้ยสามชุด
มาสวย
โอเคไม้ขาวใช้ประมาณเท่านี้กันเผื่อเก็บไว้ใช้อีก
สวย มิกกี้ดาราครับตกปลาชิวๆนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมปูไม้เองตัวเนี้ย ครับมาได้เวลาเริ่ม
เพลง
เออคุณจะสร้างไม่เสร็จตอนไหนครับเนี่ยใช่คือเนี่ยคงยังไม่มา เดี๋ยวนะกูเพิ่งอยากใช้ไม้นะใช้ไม้น่าใช้ไม้แบบต้นโอ๊กอ่ะเอาเอาเอากี่เอากี่ชั้นครับไม้วางสักสักเดียวห้าบล็อกเดี๋ยวนะเออประมาณนี้พอครับก็คือประมาณนี้แหละเพื่อนนั่นแหละประมาณนี้แหละเพื่อนเดี๋ยวเลยเดี๋ยวต้องได้เวลาย้ายของเข้าบ้าน ย้ายอะไรอ่ะ ย้ายของมาไง โอ้ย อืม ไม่กลัวใช้ถึงพันบล็อกแล้วมั้งเนี่ยกูส่งไม้ แล้วขอย้ายไปถึงมาแป๊บเดียว อ๋อครับไปเจอกันครับในทีมจบครับอย่าอย่าดูอย่าอย่าถ้าอยากดูคลิปนี้คือมาแล้วครับเออช่องยูผม ไอ้ที่ห้าแต่ผมพี่ติมละ อยากฝากลิงก์นะครับไปละ ยับยับยับหล่อ ครับคุณเอ่อคุณเจี๊ยบเอาเตียงผมเข้าบ้านครับ บ้านแล้วน่าจะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวน่าจะเสร็จแล้วครับโอ้
ครับ เออโอ้ ร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเออเออเออเก้าแปดเก้าเก้าอ๋อหนึ่งร้อยโอ้เสร็จสักทีครับอ่ะฮะอ๋อเดี๋ยวก็มีแขกไม่ได้รับเชิญ
ครับ
โอ้ยเอาเอา
โอเคครับ
มาครับมาครับ เดี๋ยวไปคลิปว่าค่อยมาทำ part หน้าเลยครับ
นี่ครับปิด
ตรงไหนดีครับตรงไหนดีครับ
นี่เดี๋ยวครับเอ่อตรงนี้วิวสวยดี
อ่ะ ครับ อ่ะครับถอยหลังมา อึ๊บอึ๊บอึ๊บครับ มาหันหน้ามาดิเพื่อน กิมเสียบมา โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เฮ้ย
ก็ถ้าชอบก็อย่าอย่าเลยครับคุณไอ้
อย่าลืมกด dislike ครับ
อะอะไรครับ
กดไลค์ครับ
กดกดไลค์กดไลค์ครับ
อ๋อกด subscribe เลยนะครับไว้เจอกันครับเดี๋ยวพวกหน้าเอ้ยพันพันหน้าพวกเราทำอะไรก็อย่าลืมมาดูนะครับ
น่าจะสร้างบ้านให้เสร็จครับ part หน้า แล้วก็
โอเคครับ
โอเคโอเคโอเคเอฟ
น่าจะมีอะไรสร้างนิดหน่อยครับ
ซี ครับเอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
โอเคครับไว้เจอกันครับ
ครับ
เจอกันครับเจอกันครับบ๊ายบายครับ
เออเออเออ